วันนี้พามาดูปัญหา เข็มหน้าปัดเรือนไมล์ไม่ขึ้นนะครับรถวิ่งแล้วมันไม่ขึ้น มันก็จะแบ่งเป็น3จุดใหญ่ๆ3จุดใหญ่ๆจุดแรกนะครับ จุดแรกคือเฟืองตัวนี้นะครับ ให้เรามือหมุนนะครับ จะสังเกตว่าเฟืองตัวหนอนด้านซ้ายมือเนี่ยมันไม่ขยับหรือไม่หมุนมันรูดนั่นเองนะครับ อาจจะ ขาดการหล่อลื่นหรือว่ามีสาย มันฝืดนะครับเมื่อสายฝืดตัวนี้มันจะมีโหลดเยอะ ขาดการหล่อลื่นด้วยมันก็แล้วก็สึกหรอตามอายุการใช้งาน จุดนี้คือจุดหนึ่งนะครับที่ ทำให้ไมล์ไม่ขึ้นก็คือเราถอดมาตรวจเช็คเนี่ยเราหมุนดูเนี่ยดูว่าแกนเนี่ยมันหมุนไหม จุดที่2ถ้าตรงนี้หมุน เราก็มาเช็คที่จุดนี้ ว่าปลายสายเนี่ย เวลาเราหมุนที่ล้อแล้วเนี่ยปลายสายตรงนี้ มันหมุนหรือเปล่านะครับมันหมุนหรือเปล่า ถ้ามันไม่หมุนก็แสดงว่าขาดนะครับขาด แต่ถ้าที่เฟืองที่ล้อหมุนแกนนี้หมุน แล้วไปต่อที่ ใต้เรือนไมล์ มันไม่หมุนนะครับถ้ามันไม่หมุนอีกก็จะอยู่ที่ชุดเรือนไมล์แล้วแหละ นะครับหลักๆคร่าวๆประมาณ